คือนโยบายมันดี นโยบายเรื่องของการที่เราจะมีการพัฒนาแล้วก็ สร้างงานสร้างอาชีพแล้วก็เศรษฐกิจของประเทศนะเป็นนโยบายที่ดี แต่เราก็ต้องดูด้วยว่านโยบายตัวนี้ตำราที่เราจะทำลงไปเนี่ย ในภาคส่วนของคนงานของคนไทยเนี่ย มันได้รับผลประโยชน์มากน้อยขนาดไหน
ค่ะ
เราต้องมองตรงนั้นเลยนะ โดยมากเดี๋ยวนี้จะเป็น AI จะเป็นอะไรต่ออะไรขึ้นไปหมดแล้วมันมาแล้วถามว่าคนไทยจะได้อะไร นะสองก็คือเราไปเปิดโอกาสให้แรงงานที่เขา คือเขา มาลงทุนที่นี่แต่เขาเอาผลคนงานของเขามาด้วย
อ๋อขนเขามาด้วย
พอขนของเขามาด้วยแล้วถามว่าประเทศไทยเราได้อะไร ความจริงอ่ะมันจะต้องมีสัดส่วนนะ สัดส่วนอย่างน้อยๆเนี่ยต้องประมาณสัก 30% 70% อะไรก็ว่ากันไปแต่เดี๋ยวนี้เขาขนมา
ร้อยเลยไหมพี่หรือว่าเหลือเท่าไหร่คะสัดส่วนแรงงานไทยนี่เราไม่เคยทราบนะว่าไม่ได้ทราบลึกๆแต่ทราบว่ามันมีปัญหาอยู่
ถ้า แทบจะไม่มีเลย คือ
โดยเฉพาะกลุ่มอาชีพอะไรคะ
ก็เนี่ยใน เขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยแหละที่นี่แหละ
เศรษฐกิจพิเศษ EEC ตะวันออกอ่ะ
เนี่ยแหละคือหลักเลย นี่ขนมาเลย แต่บอกว่าเป็นสัญชาติอะไรไม่ขอพูด
แต่ว่าเป็นอาชีพอะไรไหมแบบมาในตำแหน่งอะไรหรือมาเนียนๆมายังไงว่าแบบ
ขนมาเลยแหละก็คือเข้ามา ทุกตำแหน่ง ตั้งระดับของไอ้ worker leader foreman supervisor นะ หรือว่า manager พวกอะไรต่ออะไรมาหมด